สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงของคุณในเดือนกันยายนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่คำทำนายของเดือนกันยายนเนี่ยแม่หมอจะขอชี้แจงลัคนาและราศีก่อนนะคะ เทปของเดือนกันยาเนี่ยทุกราศีเลยแม่หมอจะชี้แจง เพราะว่ามีคอมเมนต์เข้ามาเยอะ แล้วแม่หมอก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะ เอาละค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของลัคนา ลัคนาคือเอาเวลาเกิดของคุณหรือที่คนไทยเขานิยมเรียกว่าเวลาตกฟากนะคะ พร้อมวันเดือนปีเกิดเนี่ยแล้วก็ปฏิทินโหราศาสตร์ ไปดูว่าณวันที่คุณเกิดเนี่ยดาวแต่ละดวงไปสถิตหรือมีการโคจรอยู่ราศีไหนอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็จะจะต้องเอานะคะเวลาเกิดของคุณเนี่ยมาคำนวณในแผ่นจานดวงอย่างนี้นะคะ ตามกระบวนการทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าการหาลัคนา ซึ่งมันจะมีความละเอียดมากขึ้นนะคะ บางคนเนี่ยดูตามวันที่แล้ว เอ้ย ฉันเองก็ดูแล้วมันยังไม่ค่อยชัวร์ไม่ค่อยอะไร ก็แนะนำว่าอยากจะให้ตรวจเรื่องของลัคนา สำหรับใครที่เออยังไม่ได้มีโอกาสนะคะ หรือยังไม่ไม่ได้อยากดูกับนักโหราศาสตร์นะคะ เดี๋ยวนี้มีเว็บไซต์หลายๆเว็บนะคะ ลองพิมพ์เข้าไปการหาลัคนา รับรองคุณก็สามารถตรวจดูได้ นะคะ ส่วนเรื่องของราศีสมมุติว่าคุณ ทราบวันเดือนปีเกิดแต่ไม่ทราบเวลาเกิดนะ คุณก็ดูว่า ดาวอาทิตย์หรือเลขหนึ่งของคุณไปสถิตอยู่ที่ไหน สมมุติว่าเลขหนึ่งหรือดาวอาทิตย์ของคุณมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมคุณก็เป็นกุมนั่นเอง คุณก็เป็นราศีกุมนั่นเอง ส่วนถ้ายึดตามวันที่ โอ้ อันนี้รายละเอียดอีกนะคะ มันก็มีทางแบบระบบที่โหราศาสตร์ไทยนิยมใช้นะคะ คนราศีกุมเนี่ยก็จะอยู่ที่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม แต่ถ้ายึดตาม ระบบแบบตะวันตก ราศีกุมนะคะ ก็ ยี่สิบเอ็ด มกราจนถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ เห็นไหมคะ รายละเอียดมีเยอะ มีหลากหลายอาจารย์ มีหลากหลายศาสตร์ การที่คุณจะถามว่า เอ้ย เรา เราควรจะยึดถือแบบไหน เอาที่คุณ คิดว่ามันตรงกับคุณที่สุด สมมุติตลอดเวลาระยะเวลามาเนี่ย คุณเชื่อว่าคุณเป็นคนราศีมังกร เผอิญไปตรวจดวงมาเป็นคนลัคนากุม อ่า ก็ดูคู่กันนะคะ อะไรที่มีประโยชน์เราก็นำมาปรับปรุงหรือนำมาใช้ ให้ชีวิตเราดีขึ้นดูคู่กันไม่เสียหายนะคะ มันจะมีความรู้สึกแบบเข้าข้าง ถ้าเกิดแบบเราโฟกัสเรื่องความรักหรือการเงินนะ ไอ้ลัคนาหรือราศีไหนมันมันส่งผลดีกับเราอะเราฟังแล้วเราโอเคเราก็เชื่อไปเลยนะ เอาอย่างนั้นดีกว่านะคะ นอกจากว่าคุณเจออา อาจารย์หรือนักพยากรณ์ที่คุณรู้สึกมั่นใจในคำทำนายของเขาอะเออนั่นแหละมันจะทำให้คุณมีความเชื่อความศรัทธา ว่าคุณเป็นคนราศีไหนกันแน่คุณลัคนาไหนกันแน่เพราะว่าแม่หมอจะเจอบ่อยๆสำหรับลูกค้าบางคนนะคะว่าเอ๊ะใช่หรออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือมันเป็นระบบการเรียนโหราศาสตร์มาบางทีเนี่ยคุณเชื่อมาตลอดว่าคุณเกิดราศีนี้แต่พอเอิญพอตรวจแล้วเป็นคนลัคนานี้เนี่ยมันก็จะเกิดความไม่เชื่อกันจนกว่าคุณจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเองนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครส่งวันเดือนปีเกิดมาให้แม่หมอคำนวณน่ะแม่หมอคิดตังค์นะคะอันนี้พูดจริงๆเพราะฉะนั้นฟรีๆก็หน้าตามอินเทอร์เน็ตต่างๆมีนะคะถ้าคิดตังค์แม่หมอแน่นอนค่ะโอเคเรามาคุยกันเรื่องของเดือนกันยายนก่อนดวงของเดือนกันยายนชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย กุมเนี่ยนะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของธุรกิจการงานหรือเรื่องของเอ่อ โดยเฉพาะเรื่องของการงานดีกว่าสถานที่ทำงานหรือบ้านนะคะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อให้การเงินการงานคุณขยับดีขึ้นหรือบางคนเนี่ยอาจจะสร้างธุรกิจเกี่ยวกับครอบครัวเกิดขึ้นนะคะแล้วกุมเนี่ยมักจะเดือดร้อน จากตนเองไม่ใช่กุมเป็นคนฉลาดยอมรับเลยว่าตั้งแต่ ดูดวงมาหรือเจอคนชาวลัคนาราศีกุมมาเนี่ย มักจะไม่ค่อยเจอคนที่ เขาเรียกอะไรเสียเหลี่ยมคนสักเท่าไหร่ นะคะ กุมเนี่ยจะเป็นคนที่ฉลาดทำงานเก่งแล้วมีความรอบคอบละเอียดนะคะทำอะไรแล้วมองในเรื่องของหัวธุรกิจแล้วกุมนี่ค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวทีนี้เนี่ย เนื่องจากว่ากุมเนี่ยอะไรก็ดีนะคะถ้าตัวเองเนี่ยรอดแต่กุมเนี่ยมักจะต้องเป็นห่วงคนรอบข้างโดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะจะวุ่นวายกับคนในครอบครัวจะต้องคอยรับผิดชอบคอย take care ดูแลนะคะแต่ถ้าเป็นกุมคนเดียวเนี่ยยังไงก็รอดแต่ไอ้ที่จะไม่รอดเนี่ยเพราะคนอื่นเพราะคนในครอบครัวนะคะพ่อแม่พี่น้องอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อนฝูงที่คุณให้ความรักความใส่ใจมากๆมักจะนำความเดือดร้อนมาให้นะคะชาวกุมจะมีลักษณะแบบนี้แล้วในเดือนกันยายนเนี่ยดาวราหูซึ่งเป็นดาวตัวแทนของชาวลัคนาราศีกุมอยู่แล้วนะคะเคลื่อนตัวจากภพปุตตะไปสู่ภพพันธุของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะดาวราหูเนี่ยเป็นอ่า เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นดาวแห่งความรุ่มหลงมัวเมาได้หมดนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ดีหรือร้ายคุณต้องดูก่อนว่าดวงเดิมของคุณดาวราหูอ่ามันไปสถิตที่ไหนอยู่ในเรือนไม่ดีไหมเรือนเสียหรือเปล่านะคะดาวราหูให้คุณให้โทษต่อคุณไหมนะคะหรือปีนี้ดาวราหูให้คุณกับคุณหรือให้โทษกับคุณ แล้วราหูไปสถิตอยู่เนี่ยมีดาวดวงอื่นไหมส่งผลยังไงแล้วในเรือนอื่นๆอ่าภพอื่นๆมีดาวดวงไหนที่มันส่งผลกระทบต่อคุณไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครฟังอะไรมาเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปกังวลนะคะ ให้คิดให้เยอะเพราะว่ารายละเอียดมันมีอีกเยอะ แต่ในเดือนกันยายนเนี่ยถ้าเป็นชาวราหูเอ่อโทษเป็นชาวลัคนาราศีกุมนะคะเรื่องเงินของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงแทบไม่ต้องเป็นห่วงนะคะก่อนหน้านี้ถ้าใครยังไม่ได้มีโชคการเสี่ยงดวงนะต้นต้นเดือนนะต้นต้นเดือนกันยายยังมีสิทธิ์อยู่นะคะเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างดี แต่ บอกไว้แล้วนะคะชาวลัคนาราศีกุมมักจะต้องทุกข์ใจกับคนที่บ้านกับครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะกับสังคมรอบตัวนะคะในเดือนกันยายนเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกว่า อยากจะไปไหนก็ทำไม่ได้มันเหมือนมีหน้าที่รับผิดชอบนะคะที่มันไม่ใช่เรื่องของคุณอะ แล้วคุณจะต้องมาเอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนมาต้องมารับ <laughs> รับกรรมหรือมันจะต้องทำแทนอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ แบบมันไม่ใช่เรื่องของคุณแต่มันเดือดร้อนถึงคุณเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วคุณก็เครียดนะปัญหาของคุณมันไม่เท่าไหร่แต่ปัญหาคนรอบข้างเอามาให้คุณมันเครียดนะคะ ราหูจะสถิตอยู่ในภพพันธุของคุณเนี่ยเป็นเวลาปีครึ่ง คุณถ้าดวงดีๆหน่อยคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะในด้านสถานที่ทำงาน ในด้านบ้านเรือนนะคะอาจจะมีการขยับขยายหรืออาจจะเปลี่ยน จากที่ทำงานหนึ่งไปสู่ที่ทำงานหนึ่งอยู่จังหวัดหนึ่งอาจจะต้องไปพำนักอีกที่หนึ่งนะคะและเปลี่ยนแปลงในด้านที่ดีที่คุณชอบแต่ถ้าเกิดมันไม่ค่อยดีอ่ะคุณอาจจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถอ่าเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่หลักแล้วแต่ปัญหานะคะแต่ในเดือนกันยายนเนี่ย ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะแต่มันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายของคุณนะเป็นค่าใช้จ่ายของคนรอบข้างเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านนะคะคุณอาจจะต้องรับผิดชอบนะคะเพื่อนฝูงญาติพี่น้องของคุณคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบค่าไอ้นู่นไอ้นี่ขึ้นมานะคะกลุ่มโหจ่ายอย่างเดียวออกอย่างเดียวนะคะเครียดเหมือนภาระทุกอย่างถาโถมให้คุณแต่การเงินของคุณยังบอกแล้วนะคะยังมีโชคมีลาภอยู่ต้นต้นเดือนแนะนำนิดนึงชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยให้ทำบุญเนื่องจากว่าดาวเกตเนี่ยมาอยู่ในภพการเงินของคุณเพราะฉะนั้น อยากให้คุณทำบุญบริจาคทานช่วยเหลือ ผู้ตกทุกข์ได้ยากขอทานอะไรให้ไปเถอะค่ะเดี๋ยวเวลาที่จำเป็นจะต้องใช้เงินและใช้เงินเพื่อคนอื่นซะด้วยมันจะมีเงินเข้ามาอ่าดวงดวงเรื่องของการเงินของคุณจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะส่วนเรื่องของการงานเนี่ยการงานนะคะอย่างที่บอกบางทีปัญหาของคุณเนี่ย อืมคุณทำไปเรียบร้อยแล้วงานของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการไม่ว่าคุณจะทำงานประจำบางทีงานของคุณอ่ะคุณทำเสร็จไปแล้วแต่งานของคนอื่นอ่ะภาระของคนอื่นกลับว่าคุณจะต้องมารับผิดชอบทำหน้าที่แทนหรือคอยแก้ไขปัญหาให้เขาแทนอ่าปวดหัวนะคะเหนื่อยเบื่อหลายๆอย่างส่วนเรื่องของความรักคนรักคู่ครองของคุณ ก็ ถามว่าเขาก็ รักคุณไหมนะคะความรักกุมเนี่ย มันเหนื่อยใจนะคะความรักคนรักมักจะไม่ค่อยได้ดั่งใจ นะคะแต่ถามว่าคนรักรักคุณดีไหมรักดีนะรักรู้พยายามพยายามคือแบบ พยายามอยู่ใกล้ๆคุณอะแต่ตัวคุณอะมันไม่โอเคไม่ไม่ไม่ค่อยพอใจอยากจะให้เบรกเบรกเรื่องของอารมณ์หรือความรุนแรงที่คุณจะแสดงออกไปหรือความไม่พออกพอใจในบางสิ่งบางอย่างต่อคู่ครองของคุณเนี่ยให้มันน้อยๆลงนะคะเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างไม่มีใครทำให้เราถูกใจไปหมดซะทุกอย่างนะคะอยากให้คุณโฟกัสเรื่องของความรักนิดนึงใส่ใจคนรอบข้างนิดนึงนะคะมันจะดีขึ้นคนรักของคุณใส่ใจคุณพอสมควรแต่ด้วยตัวคุณอาจจะคิดว่าโอ๊ยไม่ถูกใจโอ๊ยไม่ได้ดั่งใจ นะให้เบาๆหน่อยนะจ๊ะกุมอย่ามั่นใจตัวเองมากเกินไปส่วนเรื่องของคนโสดนะคะคนโสดจะมีคนเข้ามาและค่อนข้างมีฐานะนะคะ อาจจะเข้ามา support คุณช่วยเหลือคุณอะไรเขาหวังผลประโยชน์จากคุณอย่างน้อยเนี่ยเกี่ยวกับตัวคุณแน่นอนอยากจะเอาใจคุณนะคะคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามา แล้วก็กุมเนี่ยอยากจะออกเดินทางอยากจะท่องเที่ยวอยากจะไปนู่นไปนี่ช่วงนี้เดือนกันยายนไปไหนไม่ได้เหมือนต้องต้องแบบอยู่กับบ้านนะหรือติดอยู่กับที่ทำงานไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่สะดวกใจทั้งทั้งที่อยากจะออกอยากจะไป ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะอยากให้ระมัดระวังเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเหตุให้พบกับคุณหมอได้นะคะเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะไป ตรวจสุขภาพประจำปีนะถ้าไม่ร้ายแรงมากตรวจสุขภาพประจำปีหรือบางคนเนี่ยอาจจะต้องไปหาหมอหาหมอหาหมอแบบอาจจะเกิดอุบัติเหตุปวดฟันนะคะเจ็บท้องอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์นะคะเดือนกันยายนมีเกณฑ์โดยสรุปแล้วกุมเนี่ยเรื่องตัวเองไม่น่าเป็นห่วงการเงินก็หาได้โชคลาภก็ยังมีแต่ที่ปวดหัวคือคนรอบข้างและครอบครัว นะวางๆลงบ้างนะคะบางทีอะไรมันไม่ได้ดั่งใจ เราก็ต้องเดินทางสายกลางมีสติกับทุกวินาทีที่เราจะเดินไปนะคะชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้ นับว่าคุณนะโชคดีแล้วนะคะที่คุณยังสามารถมีเงินมีทองได้กุม อย่าคิดมากนะคะแล้วคลิปในเดือนตุลาคมอย่าลืมกดติดตามแม่หมอด้วยนะคะสวัสดีค่ะ